สวัสดีเช้าวันที่ 9 เดือน 10 นะฮะ24 เวลาประมาณ 8 โมงเนาะ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมจะทำในส่วนของตัว indicator ที่ผมใช้เป็นประจำอยู่นะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่ผมเทรดนะฮะ ผมจะเอาข้อมูลเกี่ยวกับตัว Trading View หรือ Indicator บางตัวมาเทียบค่าก่อนเพื่อหาสัญญาณที่ถูกต้องและเข้าออเดอร์นะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของวิเคราะห์เพิ่มเติมเนาะต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ เรามาดู time frame day 1นะครับ อันนี้ในส่วนของคู่ ทองนะครับก็คือ XAU USD นะฮะ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น time frame day นะครับ สังเกตไหมครับว่า time frame day นะฮะ เขาพยายามที่จะ ไปเปิดราคานะครับ สูงกว่าแต่ไปไม่ได้ เพราะว่า สังเกตไหมครับว่า ราคาที่เปิดของเขานะฮะยังอยู่ กลางๆนะครับ ยังอยู่กลางๆแต่แท่งเมื่อวานทิ้งไส้ลงมานะครับ ทิ้งไส้ลงมาแล้วเปอร์เซ็นต์ในส่วนของแท่งเทียนนะครับ ประมาณ 60 ต่อ 29% หมายความว่าโอกาสที่จะเทลง หรือย่อมีค่อนข้างที่จะสูงกว่านะฮะ สูงกว่า แล้วมาดูที่ time frame H4 นะครับH4 เนาะนะครับ H4 นะครับ โอเคนะฮะสัญญาณตัว indicator ของ harmonic pattern มาแล้ว เราจะดูง่ายนะครับก็คือ โอกาสที่จะย่อลงมานะฮะย่อลงมา แต่ตรงนี้เขาลงมา test แล้วเนาะที่อยู่ที่ประมาณ 2,600 ตีไป 2,605 เนาะเขาลงมา test แล้ว แล้วก็กลับขึ้นไปอีกรอบนะฮะประมาณ พันกว่าจุดเนาะพันหรือ 2,000 จุดประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ test อยู่ที่ราคา 2622 ตีไปประมาณ 2,000 เนาะตีไป 2,000 จุดนะครับ สิ่งที่เขาจะไป test อีกรอบหนึ่งนะครับ อยู่ที่ราคานะครับ อยู่ที่ราคานะฮะ อยู่ที่ราคา 2650 อันนี้คือ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ทำไมผมคาดการณ์แบบนั้น สังเกตไหมครับว่าแท่ง ที่เป็น volume นะฮะ มากกว่า แท่งที่เป็น volume ในส่วนของ สีเขียวนะครับ มากกว่าสีแดง 60% นะครับ 60 ต่อ 31 การย่อที่จะย่อขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่จะมีสูงนะครับ มีสูงต้องไปดูว่ากลไกของวันนี้มันมีอะไรบ้างในภาพของข่าวเนาะ ไปดู time frame ถัดไปครับ 1 ชั่วโมงเนาะ 1 ชั่วโมงนะฮะ 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมง volume นะฮะเนี่ยตัวนี้จะสังเกตง่ายเลยนะครับ สังเกตไหมครับว่าเวลาผมเทียบเนี่ยตัว volume profile เนี่ยทุกครั้งที่มี volume profile มากองลักษณะแบบนี้นะครับ โอกาสที่จะย่อขึ้นไป นะครับ ย่อขึ้นไปแล้วลงมาเก็บ ที่เป็น แท่งที่ไม่มีไส้นะฮะสังเกตนะฮะแท่งที่ไม่มีเนื้อเทียนที่เป็น <coughs> โดจิเลยสังเกตโทษทีครับ <coughs> ที่เป็นโดกิเลยนะฮะ ตรงนี้ครับเขาจะลงมาเก็บก่อน แต่วันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะลงมาถึงหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานลงมา4ตีไป 4,000 กว่าจุดนะ ไปกลับนะ ทั้งไปทั้งกลับ2รอบ3รอบเนี่ย ตีไปหมื่นกว่าเลยครับเมื่อวานน่ะนี่คือในส่วนของคู่ทองเนาะ โอกาสนะครับ โอกาสที่จะขึ้นไปนะครับ ถามว่ามีไหม แต่ว่าในกรอบเล็กนะฮะในกรอบเล็กเนี่ย อาจจะย่อลงมาก่อนนะครับ เรามาดูที่กรอบที่ ลึกๆนะฮะลึกๆตรงนี้มันจะมีกรอบที่เป็นแนวรับนะครับ อยู่ที่ราคา 2583 นะครับ แต่ว่า คงอาจจะยังมาไม่ถึงนะฮะในสัปดาห์นี้นะครับ คาดว่านะครับอาจจะมาอยู่ที่ราคาเนี่ยฮะตรง volume ตรงกองอยู่ตรงนี้ครับ อาจจะมาอยู่ตรงนี้ก่อน นะครับ ไปต่อครับที่ time frame 30 นาทีครับ time frame 30 นาทีครับ สังเกตไหมครับ มันจะมี volume หนึ่งที่ พยายามม้วนตัว ตรงนี้ volume นะครับเป็น volume ที่ รายใหญ่นะครับ รายใหญ่นะครับ รายใหญ่จ่อที่ จะเข้าซื้อ นะฮะผมบอกว่าแบบนี้เลยนะฮะ คือทุกครั้งที่ผมใช้ volume profile แบบมาเทียบแบบนี้นะครับ โอกาสที่จะไปต่อหรือว่าจะไป ราคาจะไปกองตรงแท่งพวกนี้มันค่อนข้างที่จะมีสูงมากเลย นะครับ ตอนนี้นะฮะเขายังย่ำอยู่กับที่อยู่นะฮะ ผมคิดว่าน่าจะมากินตรงแถวๆนี้เพราะว่าทิ้งไส้ไว้ค่อนข้างหลายแท่งเลยนะครับ คาดว่านะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะลงนะฮะ63 ต่อ 31 นะฮะ ไปดูที่ time frame 15 นาที เห็นไหมครับ time frame 15 นาทีตัวเนี้ยฮะ กรอบตรงนี้ฮะยังชี้เดเลยใน time frame 15 นะ แต่ตรงนี้น่าจะย่อลงมาก่อนดูว่าวันนี้จะย่อลงมาถึงไหมนะครับ ถ้าไม่ถึงก็ยังน่าจะซึมขึ้นไปต่อนะครับ น่าจะซึมขึ้นไปต่อ time frame 5 นาที 5 นาทีผมดูนะ แต่ผมไม่เทรดนะ ผมเทรดประมาณ 15 นะครับ ผมเทรดประมาณ 15 นะครับ time frame เล็กนะครับ volume ก็ยังมากองอยู่ที่เดิมอยู่นะฮะ volume ที่ยังกองเนาะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของแท่งเทียนนะครับ 70 ต่อ 28 นะครับ โอกาสที่จะย่อขึ้นไปมีไหมมีฮะไปดูที่ time frame confirm นิดนึง time frame 1 นาทีเนาะ ผมใช้ time frame 1 นาทีเป็นตัว confirm นะครับในบางจุดนะ เพราะว่าเวลาเราใช้ time frame 1 นาทีนะครับ เป็นตัว confirm เนี่ย เราจะไม่โดนลากในเรื่องของราคา นะครับเนี่ยครับให้มันสุดแท่งก่อนแล้วค่อยเข้า แต่การเข้าต้องไปเข้าที่ time frame ที่เราเลือกที่จะเทรดนะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ผมเทรดประมาณ 15 นาทีกับ 30 ผมเทรดอยู่2 time frame นี่แหละนะครับ คือผมว่ามันชัวร์ดี นะครับ 1 นาทีพวก 5 นาทีพวกนี้ผมว่ามันผันผวน แต่ว่าเราสามารถเอามันเป็นตัวเทียบหรือวิเคราะห์ ความมั่นใจได้ไหมได้นะครับ นี่คือในส่วนของตัว แพลตฟอร์มของ TradingView เนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้ ผมจะใช้ indicator นะครับ อยู่ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ผมจะใช้ตัว Breakout อยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตัว Harmonic Pattern นะครับ Harmonic Pattern อีก Harmonic Pattern ก็มีหลายตัวฮะ ลองไปศึกษาดูนะครับ แล้วก็จะใช้ตัว Volume Profile มาติดตัวเทียบอีกตัวหนึ่งในส่วนของตัว คู่ทองนะครับ ก็ เทรดด้วยความระมัดระวังครับ ก็ เงินเต็มกระเป๋าทุกท่านครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ